อย่างไรก็ไม่รักทำให้ใจมันรักทำอย่างไรก็ไม่รู้จะแกล้งทำเป็นรักจะอย่างไรก็ยังรู้อยู่ว่าฝืนใจ
ขอบคุณครับ
มีอะไรอ่ะพี่มูล
มีหลายเรื่องเลยล่ะกอง
ก็ว่ามาสิ
เรื่องวันนั้นที่พี่ทำไม่ดีกับกองนะ
ช่างมันเถอะกล่องถือว่าทำทาน
พี่รู้ว่ากองโกรธแต่ฟังพี่ก่อนนะ พี่ทำไปนะเพื่อช่วยหนานภูมิ
หนานภูมิเขาเกี่ยวอะไรด้วย
เรื่องมันยาวนะ แต่ว่าตอนนี้หนานภูมิจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเขาเป็นพนักงานดับเพลิงที่เชียงใหม่
โกหก ทำไมหนานภูมิเขาต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ หนานภูมิเขาไม่เคยหลอกคนอื่นพี่มูลน่ะโกหก
พี่พูดจริงๆ
แล้วทำไมหนานภูมิเขาไม่มาด้วยล่ะ
เขาก็จะมาแต่ว่าพี่บอกไม่ต้อง เพราะว่าพี่อยากให้กล่องฟังเรื่องจากปากพี่เองและอยากให้กล่องเชื่อพี่ด้วย
ทำไมอ่ะในเมื่อมันเป็นความจริงใครพูดก็ได้แล้วทำไมก่องต้องเชื่อพี่ด้วย
เพราะพี่รักกล่อง พี่รักกล่องจริงๆนะ แล้วถ้าไม่ใช่เพราะต้องการเพื่อช่วยหนานภูมิในวันนั้นพี่ก็จะไม่มีวันทำกับกล่องอย่างนี้เด็ดขาด กล่องยกโทษให้พี่ได้ไหม
ไม่รู้ว่า พี่มูลไปพาหนานภูมิมาพูดสิก่องถึงจะเชื่อ
ทำไมพี่พูดแล้วกล่องไม่เชื่อเลยเหรอ
ไม่เชื่อ ก่องเชื่อหนานภูมิคนเดียว
เอ๊ะ นี่ใครส่งดอกไม้มาให้อีกแล้วเนี่ย ดอกไม้ช่องามแด่ผู้ที่เหมาะสม ขอให้ คุณพิงค์มีความสุขนะคะ
ของพิงค์เองจ้ะโหขอโทษนะจ๊ะเจน พอดีเมื่อเช้าพอคุณสะทนให้มาเนี่ย มีแฟกซ์เข้ามา พิงค์ก็เลยฝากเอาไว้บนโต๊ะเจนน่ะ สวยนะ สวยนะ ดมสิ หอมหอม พิงค์ให้เจนเอาไหม อุ้ย พอพิงค์ล้อเล่นนะจ๊ะ พิงค์ให้ไม่ได้หรอก เจนจะเอาจริงเหรอ คุณสะทนน่ะเขาให้พิงค์นะ
อะไรกันนี่
ไม่น่าเชื่อเลยครับท่านผู้ชม
ไม่ทราบกล้องจากทางบ้านจับภาพไว้ทันหรือเปล่า
ตอนนี้บรรยากาศในสนามนี่เครียดมากครับ
คนดูเงียบกันไปทั้งอัฒจันทร์
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางสถานีจะรีเพลย์ภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอางั้น
หอมหอมล่ะ พิงให้เจนเอามา อุ๊ยตาย พิงล้อเล่นนะจ๊ะแหมเจนจะเอาจริงๆหรอดอกไม้เนี่ย คุณสะทนเขาให้พิงนะจ๊ะ
ขอประทานโทษค่ะท่าน เดินมาถึงนี่จะรับชาหรือกาแฟดีคะ กาแฟดีกว่ากาแฟ ใส่ครีมไหมคะท่านใส่ครีมป่ะคะ ท่านไม่ดื่มกาแฟ สวัสดีค่ะ
ฉันไปเลยนะหนานภูมิ
ฉันไปส่งแล้วกันมันแค่นี้เองนี่
ตามใจ
เอ้ย ตอนแรกนะฉันก็กะว่าจะชวนให้มูลอยู่กับฉันจนกว่าถึงเวลาที่ฉันจะกลับแล้วก็ได้กลับพร้อมกัน
ตอนแรกฉันก็คิดอย่างนี้เหมือนกันน่ะ
แต่พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ฉันก็เริ่มรู้สึกอยากจะกลับพร้อมมูลแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนั้นภูมิเรื่องเล็กน้อยน่ะ แล้วอีกอย่าง ฉันอยากอยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียวเหรอเฮ้ยมันไม่ดีมั้งมูล
ถึงเวลาตราภูมิก็จะเข้าใจเองนะ เมื่อทุกอย่างจบลง คุณเจนเขามีแฟนของเขา แล้ว หนานภูมิ ต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ หนานภูมิก็จะเข้าใจฉัน
เอ้ยมูล เข้าใจผิดอะไรเปล่าฉันไม่ได้แบบว่า
อย่างฉันเนี่ย หนานภูมิดูก็รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบก๋อง
เออ
ก็เหมือนกันแหละ ฉันก็รู้ หนานภูมิชอบคุณเจน
<laughs> เฮ้ยมูลแก คิดมากไปหรือเปล่าวะ
อ่ะรถไฟจะออกละฉันไปก่อนแล้วนะ
เออไป แล้วเจอที่เชียงใหม่นะ
ขอบใจมากนะหนานภูมิ ถ้าฉันเป็นหนานภูมินะ ฉันคงไม่ยอมให้ทุกอย่างจบลงตามแผนหรอก ฉันคงไม่ยอมปล่อยให้ คนที่ฉันรักน่ะ ไปเป็นแฟนคนอื่น โดยที่ฉันได้แต่นั่งมอง
Longa é a tarde, longa é a vida, de triste.
เฮ้ย นี่คุณนี่คนที่สามแล้วนะที่ทำกับผมอย่างเงี้ย จะเอาไงว่ามาดิ ตาภูมิ
คนที่เราไม่รักทำอย่างไรก็ไม่รัก